สถานที่แห่งนี้ ก็จะเป็นสถานที่ตั้งพระบรมธาตุศรีกัลยาณิวัฒนา อยู่บนยอดเขาบือโซโจะหรือว่าเข้ารีบที่ชาวบ้าน พระสงฆ์นิกรของพี่น้องอำเภอกัลยาณิวัฒนามีความประสงค์ที่อยากจะถวาย
คูลเซ
สิ่งที่เป็นประโยชน์
คูลเซเลทีเลทีชาปูเลทีเลทีชาปูชาปู
ให้กับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าที่ทรง มีพระเมตตา ในการพระราชทานชื่ออำเภอกัลยาณิวัฒนาเป็นชื่อพระพี่นาง
เซเกเซเซเกเซเวเตนาคูวาเก
เราจะสร้างบนยอดเขาที่มี ซากปรักหักพังของดินกี่ถ้วยสิ่งของเก่าๆ
วาเวเตนาคูตูเลเลเวเตนาคูเวเตนาคู
เรา จะสร้างเพื่อเป็นการถวายให้กับพระพระราชกุศล ให้กับพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ และก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
เลเล
เป็นที่พึ่ง ศูนย์กลาง การพัฒนาจิตใจให้กับพี่น้องชาวอำเภอกัลยาณิวัฒนาและก็ผู้คนทั่วไป
เดเลดา
และก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวให้กับอำเภอกัลยาณิวัฒนาเนื่องจากว่าบนดอยนี้
เด เลเด เลบลอเลบลอนาหูเลบลอเลบลอนาหูนาหู
สูงจากน้ำทะเลประมาณหนึ่งพัน สี่ร้อยห้าสิบ เมตร เราสามารถเห็นภู
นอเตกานอเตกากาเตนาหูมิเซเปอาโมทวาหูตูเลเลอาโม
อำเภอ แม่แจ่ม อำเภอปายอำเภอสะเมิง แล้วก็ ทางแม่ฮ่องสอนอำเภอเมืองอำเภอปะมาผ้า
ทวาหูอาโมทวา
ซึ่งเป็นจุดที่เด่นและก็สวยที่สุดนะ เพราะฉะนั้นจุดนี้ ทางคณะสงฆ์โดยพระเดชพระคุณพระประชานาถมุนี เจ้าอาวาสวัดดอนจันทร์ และก็คณะสงฆ์และก็พี่น้องชาว พุทธศาสนิกชนก็
เตนา
อยากอยากจะทำตรงนี้ให้เป็น
เตนาอาพิเลพิเลโตบอพิเลพิเลโตบอโต
ยอด เจดีย์ เพื่อที่จะให้ อำเภอกัลยาณิวัฒนามีจุดท่องเที่ยวที่สำคัญ
เดซ
เสมือนกับ
เดซ
เชียงใหม่มีดอยสุเทพ
ปวามือเก
แม่ฮ่องสอนมี
นอเตนาอาพิเลโตบอเดซ
พระธาตุกองมู มากัลยาก็มีพระธาตุ
ปวามือเกนอปวามือเก
ดอยบือโซโจ อันนี้ก็คือสภาพทั่วไปของบนเนินที่ แต่ปกติตรงนี้จะมีความศักดิ์สิทธิ์จะมีแสง แสงสว่าง มีแสงที่ล่องลอยมา บินไปบินมาตรงนี้ชาวบ้านก็ ถือว่าตรงนี้มีความศักดิ์สิทธิ์ ก็เลยอยากจะยกพื้นที่นี้
เตนา
ให้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์โดยการจะสร้างเจดีย์ศรีกัลยาณิวัฒนามิ่งมงคล
เตนา พลีเล พลีเลจอชื่อพลีเลพลีเลจอชื่อจอ
ให้พี่น้อง ทั้ง อำเภอกัลยาณิวัฒนาและก็หมู่บ้าน พุทธศาสนิกชนตลอดถึงพี่น้องประชาชน
บาเดซ
ได้มีโอกาสขึ้นไปกราบสักการะบูชา
เดซ เตนาอาพลีเลจอชื่อเดเตบาเดซ
เพราะนั้นกำลังจะเริ่มในเร็วๆนี้
เด
นี่คือบรรยากาศทั่วไปของตรงนี้
ซ เดซเดซ
นี่คือแบบที่เราให้สถาปนิก ออกแบบว่า เจดีย์ที่เราจะสร้างมันจะต้องออกมาหน้าตาแบบนี้ มันจะมีกลิ่นอายของความเป็นปากยอ โดยเฉพาะ ยอดที่อยู่สูงๆก็คือเป็นโกลนะ ก็สูงประมาณหนึ่ง สามสิบเจ็ดเมตรโดยประมาณ